สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูหนอมจะให้เด็กๆนั้น ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องตัวการัน หรือไม้ทันตคาตนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดตอนท้ายๆให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวการันนะคะ อันนี้ ที่เด็กๆดูอยู่นะตอนนี้คือแบบฝึกหัด นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำในชั่วโมงนี้ นะคะ อ่าคุณหนอมฝากด้วยให้เด็กๆทำ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวการัน ในชั่วโมงที่คุณหนอมให้เด็กๆทำอันนี้นะคะคือแบบฝึกหัดนะ แล้วคุณหนอมจะทบทวนให้เด็กๆได้ฟังเกี่ยวกับตัวการันก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆนั้นทำในชั่วโมง นะคะ ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนี่แหละ นะคะ เพราะว่าแต่ละห้องก็จะมีชั่วโมงวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ ในตารางเรียนถึงไม่ได้มาเรียน แต่ถ้าเราทำตามชั่วโมงที่คุณครูให้ทำเด็กๆก็จะไม่มีงานค้างๆนะคะ อ่าอย่างห้องอื่นๆเรียนวิชาภาษาไทยชั่วโมงไหนอ่าคุณหนอมก็ลง ลงไปใน ไลน์ Official ตรงไทม์ไลน์ให้ทุกวัน นะคะเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย อันนี้เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวการันนะคะ เรามาดูก่อนว่าตัวการันคืออะไร เขาบอกว่าตัวการันคือคำที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่บนพยัญชนะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ถ้ามีตัวการันอยู่ พยัญชนะตัวไหน ก็คือไม่ให้เราอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ เขาบอกว่า ตัวการันแบ่งตามลักษณะได้ดังนี้ มีตัวการันหนึ่งตัว ตัวการันที่มีพยัญชนะหนึ่งตัว ตัวการันที่มีพยัญชนะสองตัว ตัวการันที่มีพยัญชนะสามตัวนะคะ อ่า เรามาดูตัวการันที่มีพยัญชนะหนึ่งตัว ก็อย่างเช่นคำว่าสัตว์ ยักษ์ เจดีย์ ศูนย์ นี่นะคะ ตัวการันที่มีพยัญชนะสองตัว มีคำว่าพระจันทร์ ภาพยนตร์ พระอินทร์ คณิตศาสตร์ นะคะ อ่า ก็จะมีคำต่างๆ มีเวียงจันทร์ มีอะไร มีเวียงจันทร์ มีสายสิญจน์ มีสัญลักษณ์ มีนิรันดร์นะคะ แล้วเราก็มาดูตัวการันที่มีพยัญชนะสามตัว เช่นคำว่าพระ ลักษณ์นะคะ พระลักษณ์ นะคะ แล้วก็จะมีตัวการันที่เป็นพยัญชนะปรากฏอยู่กลางคำ มีคำว่าช็อก กอล์ฟ คอนเสิร์ต ฟิล์ม นี่นะคะ อยู่กลางคำนะ มีหลายคำนะ นิวยอร์กก็ใช่ ช็อกก็ใช่ แล้วเรามาดูตัวการันที่เป็นพยัญชนะ ประกอบสระ อ่าเช่นคำว่าพันไม้ บริสุทธิ์แบบนี้นะคะ เล่กล เสิร์ฟ มีเยอะแยะเลยนะคะ เอาทีนี้เรามาดูตัวการัน เขาบอกตัวการัน ที่เป็นกอไก่การัน มีคำว่าอะไรบ้างนะคะมีฟังก์ชันลูกบาศก์แบงก์ศึกษานิเทศนะคะตัวการันที่เป็นคอควายการันอ่าตัวการันที่เป็นคอควายการัน มีคำว่าสวรรค์ รณรงค์พยางค์ประสงค์ ตัวการันที่เป็นทอทหารการัน เช่นคำว่าเดียดฉัน เต็นท์คำศัพท์ โทรศัพท์นะคะ อ่า ตัวการันที่เป็น ถอถุงการัน ก็มีคำว่าพระหัตถ์พระหัตถ์นี้เป็นคำราชาศัพท์แปลว่ามือ โบสถ์มัธยัสถ์อุตรดิตถ์แบบนี้นะคะ คำที่มีตัวตอเต่าการัน ก็อย่างเช่นคำว่าวรรณยุกต์ รถยนต์ ประยุกต์ สวดมนต์ คำที่มีทอ นางมณโฑการัน มีคำว่าผลิตภัณฑ์ ราชทัณฑ์ สุขภัณฑ์ เกณฑ์นะคะ คำที่มีนอนเนนการัน มีอารมณ์สมบูรณ์ อุปกรณ์พยากรณ์ แบบนี้นะคะ เหตุการณ์ก็ใช่ อาวรณ์ อย่างนี้ก็ใช่ คำที่มีทอทงการัน เช่นคำว่าผลลัพธ์ ประพันธ์ สัมพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะ คำที่มีนอหนูการัน เช่นคำว่า ประโยชน์ พิสูจน์ ในตา โทรทัศน์นะคะ อันนี้นอหนูการันนะ ประโยชน์พิสูจน์ในตาโทรทัศน์ที่คุณหนอมให้เด็กๆได้ดูนะคะ คำที่มียอยักษ์การัน เช่นคำว่ามหัศจรรย์ ซื่อสัตย์ กษัตริย์ แพทย์นะคะ มีเยอะนะ เจดีย์ ทรัพย์สิน อาทิตย์ อาจารย์ ใช่หมดเลยนะคะ รื่นรมก็เป็นยอยักษ์การัน คำที่มีตัวรอเรือการัน มีการ์ตูนคอมพิวเตอร์วันเสาร์ รถทัวร์ฟอร์ม ส่วนคำที่มีลอลิงการัน ก็จะมีคำว่า รถเมล์ฟิล์ม แอลกอฮอล์ กอล์ฟ นะคะคำที่มีวอแหวนการัน เช่นคำว่าอุบาท วัยเยาว์ โช สัตว์ นงเยาว์ นะคะคำที่มีสบฤษีการัน เช่นคำว่าประจักษ์ อนุรักษ์ ยักษ์ พิทักษ์ แบบนี้นะคะ คำที่มีตัว หอหีบการัน เช่นคำว่าอุตสาสนีวิวาสัปดาห์ นะคะ วายชนแบบนี้ก็มีอันนี้เป็นคำทีนี้นี่คือสิ่งที่คุณหนอมจะให้เด็กๆได้ทำคือแบบฝึกหัดค่ะ เด็กๆดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวการันให้ถูกต้อง ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะตรงบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวการัน ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้นักเรียนเติมตัวการันให้ถูกต้อง อ่าหนึ่ง โทรทัศน์ สองอาจารย์ สามเหตุการณ์สี่ภาพยนตร์ ห้าบริสุทธิ์ หก พันไม้ เจ็ดคอนเสิร์ต แปดประดิษฐ์ เก้านิรันดร์สิบอนุรักษ์ สิบเอ็ดไปรษณีย์สิบสองเคราะห์ดีสิบสามมหัศจรรย์ สิบสี่ผลิตภัณฑ์สิบห้าสแตมป์ นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณหนอมจะให้เด็กๆทำในชั่วโมงนี้นะคะคือแบบฝึกหัดนะคะในชั่วโมงนี้มีอะไรไม่เยอะนะคะขอให้เด็กๆตั้งใจทำและทำงานด้วยนะคะ วันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ